ระหว่างเกียร์โซ่กับเกียร์ automatic นะครับความแตกต่างในเรื่องของแรงฉุดแน่นอนเกียร์โซ่จะแรงฉุดมากกว่าแต่เรื่องการประหยัดน้ำมันเกียร์ออโต้จะประหยัดน้ำมันมากกว่าเกียร์ออโต้จะแพงกว่าประมาณ สองถึงสามพัน บาทโดยหลักการ
ครับผม
อ่ะพี่เรามาเริ่มของกลุ่มแรกเลยครับพี่กลุ่มนี้เป็นรถที่เทียบระหว่างเกียร์โซ่กับเกียร์ออโต้มีความแตกต่างไงในเรื่องของสมรรถภาพและก็เรื่องราคา
ถ้าเป็นเกียร์อย่างนี้ก็เรียกว่ารถมีเกียร์อันนี้ผมเอา test จากจากตัวสตาร์ทมือมาให้เลยนะมันเป็นตัวเวฟร้อยสิบไอตัวสตาร์ทมือล้อแม็กนะอันนี้ป้ายแดงนี่ตัวนี้อยู่
อ่า ครับ เขาถาม
สี่หมื่นเจ็ดพัน
แล้วมือสองตอนนี้ถ้าประมูลจะประมาณเท่าไหร่พี่
มือสองถ้าตั้งที่ร้านพี่มีถึงตอนตอนนี้นะ
ขายหน้าร้าน
สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน
ป้ายแดงเนี่ยสี่หมื่นเจ็ดพันมือสองตอนนี้อยู่มาสักสามหมื่นห้า
แต่ถ้าเกิด
หมื่นนิดๆอ่า
ถ้าสภาพแบบนี้เลยนะแล้วแต่สภาพถ้าอย่างเนี้ยเกือบสี่หมื่นตั้งมือสอง
แล้วคุณภาพมันเป็นยังไงพี่มันต่างออโต้ยังไงอ่าเดี๋ยวพี่เชิญเลย
คือถ้าเป็นรถอย่างเนี้ยมันต้องใส่เกียร์มันต้องใส่เกียร์คำว่าใส่เกียร์คืออย่างนี้นะ
ใส่เกียร์อ่ะ มาใส่เกียร์
เนี่ยเปิดปั๊บในสตาร์ท แล้วก็ต้องแล้วก็ต้องใส่เกียร์ถ้าไม่ใส่เกียร์มันไม่วิ่ง
อ้าว อ๋อ
อันนี้เกียร์ว่าง
เกียร์โซ่
อ่าอันนี้
พูดง่ายๆเกียร์โซ่อ่ะพี่
รถมีเกียร์เป็นเกียร์โซ่อะ
เกียร์โซ่เนี่ยนะ
ถ้าถ้ากดทีจะเป็นเกียร์หนึ่ง
อ่าเกียร์โซ่เนี่ย
อ่า
เข้าสตาร์ทอันนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วสตาร์ทมือ
อ่าสตาร์ทครับผมอ่าในสตาร์ทมือแล้วก็กดไปปั๊บจะเป็น
โอเคสตาร์ทมือ รถเนี่ยมันไม่ไปพี่ต้องเข้าเกียร์ก่อน
อ่าเป็นเป็นเกียร์หนึ่ง
โอเคเข้าเกียร์
ใส่ปั๊บเป็นเกียร์หนึ่งเราก็ออกตัวได้
แล้วมันก็ โอเคเข้าเกียร์แล้วก็วิ่งไป
ครับ
แล้วมันมีกี่เกียร์พี่
มีทั้งหมดสี่เกียร์พี่แล้วก็ตบเกียร์ไปเรื่อยครับ
สามสี่ อ่า
อ่าอันนี้คือรถเข้าเกียร์
แล้วมี อ่าเข้าเกียร์ถึงจะไปได้อ่าโอเคอันนี้คือรถที่มีโซ่
รถเกียร์จะต่างกับตรงตรงรถ automatic นี่คือรถเกียร์เนี่ยหนึ่งจะมีโซ่
อ่า
ขับเคลื่อนด้วยโซ่จะมีเขาเรียกอะไรนะชุดคลัตช์มันอยู่ในนี้แล้วมันก็จะมีไอตัวกงตัวแกนอยู่เนี้ยแต่นี่มันการช่วยเหลือนะมันขับมัน
อ่าฮะ คือมันเป็นโซ่พูดง่ายๆแต่ถ้า automatic เนี่ยมันเป็นสายพาน
มันอ่ามันขับเคลื่อนด้วยเฟืองโซ่ ใช่ครับผม
ใช่ไหม
อันนี้ต้องเข้าเกียร์มันจะมีระบบมันเกียร์แล้วมันจะมีเป็นตัวเฟืองอ่ะแล้วก็มีโซ่ตรงเนี้ยพาดเข้าไปตรงเนี้ยแล้วมันจะมีชุดคลัตช์อยู่ตรงเนี้ย
แล้ว บางคนเนี่ยชอบรถเกียร์โซ่เพราะอะไรพี่
หนึ่งนะมันเป็นมันเป็นการที่ว่ามันติดมานานแล้วว่าคนชอบคำว่าเวฟแล้วก็
ผมว่านะคนเข้าใจผิดป่ะพี่ว่ารถเกียร์โซ่จะประหยัดมากกว่า automatic
เหมือนกันพี่คล้ายๆกัน
ลูกค้าเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับเมื่อก่อนในประเทศไทยผลิตเกียร์โซ่มาก่อนเนาะเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว automatic มันเพิ่งเกิดมาได้ประมาณสักสิบปีได้
อ่าใช่พี่
ฉะนั้นคนเลยติดว่าเกียร์โซ่ประหยัดน้ำมันกว่า
ประหยัดน้ำมันมากกว่า
ไม่จริงนะพอๆกัน
รถอะไรถ้าบิดเร็วๆแรงๆกินน้ำมันหมดเวลาเราขึ้นที่ชันเนี่ยไอ้รถมีเกียร์เป็นโซ่มันจะขึ้นได้ดีกว่า
อ๋อแรงฉุดมันจะดีกว่า
จะได้ดี จะจะดีกว่ามันจะมีเกียร์ฮอตเกียร์อะไรขึ้นดีกว่า
อ่า แต่ไม่ได้ประหยัดน้ำมันมากกว่าคือถ้ามึงลากเกียร์หนึ่งนี่แม่งก็แดกชิบหายเลย
หรือว่าบิดเร็วๆแรงๆนะขึ้นร้อยกว่ากินเห่มือนกัน
อาโอเคต้องค่อยๆไปติ้งต้องติ้งต้องแต่ automatic มันค่อยๆไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ
มันก็จะประหยัดในระดับหนึ่ง
ปกติมันเพิ่งเกิดมาทีหลังเขาเข้าใจว่ามันกินน้ำมันผมว่ามันอยู่ที่ซีมากกว่า
automatic ครับลูกค้ามีความต่างไง automatic เนี่ยราคาเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ ตัวนี้ประมาณ สี่หมื่น เก้ากว่าตีไปเกือบ
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าปลายๆอะพี่
ตัวนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน อันนี้ตีว่าห้าหมื่น
เกียร์
แล้วกัน
เกียร์ออโต้จะจะแพงกว่ารถโซ่
ประมาณ สามพันสองถึงสามพัน
ครับผม
บาทลูกค้า automatic เป็นเทคโนโลยีใหม่ฉะนั้นราคามันก็จะแพงกว่าตามโมเดลของมันนะครับแต่มันประหยัดน้ำมันในระดับหนึ่งนะถ้าขับด้วยความเร็วระดับเดียวกันฉะนั้นความแตกต่างมันคืออะไรพี่
ครับ คืออันนี้คือมาสตาร์ทแล้วเปิดเปิดสวิตช์
อ่า ปั๊บ
เปิดสวิตช์ปั๊บ
สตาร์ท
สตาร์ทกดปุ๊บกำนี่หน่อยอ่ามันก็จะขึ้น
อ่ากำข้างหนึ่งแล้วบิดเลยอ่า
ไปได้เลย
อ่าอ่าโอเคคือพูดง่ายๆไม่ต้องเข้าเกียร์
มันต้องเข้าเกียร์
สบาย
แล้วก็เวลาเบาๆก็เบาๆมันก็ไม่ต้องลดเกียร์อะไรเลย
คือขามีว่าง
ครับ
อ่าแล้วก็ขี่ไปก็แล้วก็นั่งไขว่ห้างไปขี่มอเตอร์ไซค์เจอ
อ่าแล้วก็ว่าง คือเดี๋ยวนี้ เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่หันมาใช้หันมาใช้ตัวอัตโนมัติเยอะ
เชียวชิว เฮ้ยก็โอเคนะร้อยสิบพอๆกันร้อยสิบแต่แพงกว่าประมาณ
ครับ
สามพัน บาท
แต่พวกนี้เวลาขับ
ขับง่ายกว่า
ขับขึ้นเขาหรือน้ำท่วมอะไรพวกนี้ตัวนี้สายพานมันลูดลูดลูด
อ๋อมันจะอืดอ่าโอเคแต่ประหยัดน้ำมันกว่านะลูกค้าลูกค้าครับเทียบแล้วครับระหว่างเกียร์โซ่กับเกียร์
อ่า
automatic นะครับความแตกต่างในเรื่องของแรงฉุดแน่นอนเกียร์โซ่จะแรงฉุดมากกว่าแต่เรื่องการประหยัดน้ำมันเกียร์ออโต้จะประหยัดน้ำมันมากกว่าเกียร์ออโต้จะแพงกว่าประมาณ สองถึงสามพันบาทโดยหลักการราคาป้ายแดงราคาเกือบ
ครับผม
ห้าหมื่น แล้วมือสองหรือเท่าไหร่พี่
ตัวนะพี่ถ้าตั้งที่ร้านนะตัวนี้เป็นตัวท็อปผมว่ามี
เออ
สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน ตามสภาพ
ราคานั้นต่างกันหมื่นนึงอันนี้ตกน้อยกว่าอีกเหรอ
คืออันเนี้ยก็ถึงบอกว่าบางทีมันเกือบถึง สี่หมื่น ก็มีอย่างถ้าสภาพเนี้ยอย่างนี้เลยนะมันมันอย่างนี้เลยนะวิ่ง
อ๋อ พี่ถ้าอย่างนั้นพี่กำลังพูดว่าเกียร์ออโต้เนี่ยราคาตกน้อยกว่าเหรอ
พอๆกันพี่มันมันคือมันแล้วแต่สภาพไม่วิ่งน้อยอ่ะแล้ว
พอๆกันใช่ไหม อ๋อเอาถ้าสภาพเดียวกันนะคันนี้จะร้านขายเท่าไหร่
ถ้า เอาถ้าเกิดสภาพหน้าร้านเลยนะตัวตัวเนี้ยมีถึง
เออ
สี่หมื่น ตัวนี้อาจจะประมาณสามปลายๆนิด
อ๋อโอเค ฉะนั้นราคาเนี่ยนะลูกค้ามันก็จะตกใกล้เคียงกันทั้งออโต้และก็เกียร์โซ่
ๆใช่ครับพี่
นะครับก็อยู่ที่ใครชอบแบบไหนแล้วกัน